อ่ะ อันนี้คนหนึ่ง อันเนี้ยที่ที่มาสัมภาษณ์ออก YouTube เนี่ยนะครับเพราะว่า เพราะว่าถามความสมัครใจของ นักเรียนก่อนนะถามความสมัครใจของผู้เรียนก่อนว่าพร้อมที่จะออก อ่า YouTube หรือเปล่า Facebook หรือเปล่าบางท่านไม่ยอมออกนะอย่างครั้งที่แล้วที่มาจากอ่าอเมริกา นะครับ เรื่องจริงนะที่พูดนะเขาไปเรียนที่ ช่างผมคนดังของสหรัฐก็คือพอลมิเชลนะครับ เรียนหลักสูตรเต็มหนึ่งปี สอง สองหมื่นประมาณสองหมื่นห้าดอลลาร์ คิดเป็นเงินไทยก็ตกประมาณหกแสนกว่าเจ็ดแสน นะครับพอเสร็จแล้วนะเขาก็มาขอเรียนตัดซอยกับผมติวเข้มกับเขา นะครับเจ็ดวัน ก็ เขาก็ติดตามผลงานผมมานานแล้วนะครับแล้วก็มาเรียนคู่กันเลยนะครับสองคนพี่น้องก็มาเรียนคู่ด้วยกัน อันนี้ก็ เคารพสิทธิ์เขาคือไม่พร้อมที่จะให้ออกสื่อ ถ่ายวิดีโอออก YouTube เมื่อกี้เราพูดถึงกันตรงที่ว่า เออ ผู้ที่มาเรียนเนี่ย จะสมัครใจเข้ากล้องก็ได้ไม่ไม่เข้ากล้องก็ได้อันนี้ไม่บังคับกันนะพอดีอันนี้ก็บอกว่าไม่เป็นไรหนูเข้ากล้องได้ก็เลยมาถ่ายเนาะตอนนี้เรียนทรงที่สองเพิ่งมาเรียนในวันที่สอง สามใช่ไหม
สามค่ะอาจารย์
วันแรกฝึกหัดจับกรรไกรยังไม่ผ่าน เดี๋ยวต้องเอาไม้หน้าสามมาวางข้างๆตัว
เอาต้องอาจต้องใช้สอง
ไม่ต้องใช้ไม้เรียวเด็กเด็กโตแล้วใช้ไม้หน้าสามเลย ทำ <laughs> โหดมาฟังแล้วโหดเดี๋ยวหลายๆคนบอกโอ้ยนี่ไม่กล้ามาเรียนแล้ว
ไม่ไม่อาจารย์ใจดีมากอธิบายเข้าใจด้วย
อืมเดี๋ยวนี้
ละเอียด
เหรอ
เป็นเหตุเป็นผล เป็นมีหลักการอ่ะมีเหตุมีผลมีที่มาที่ไป
อืม อ่าเดี๋ยวถามถามก่อนว่า
ไม่มั่ว
อ่ะเดี๋ยวบางคนบอกว่าเป็นหน้าม้า
จริงๆไม่ได้เป็น
อ่ะ นี่มาจากไหนนี่ชื่ออะไรมาจากไหนอ่ะบอกชื่อได้นะ
ชื่อชื่อแป๋วค่ะมาจาก
เออมาจากไหนมาจาก
มาจากหนองจอก
มาจากหนองจอก อ่าจริงๆเราก็เคยเรียนมาบ้างแล้วเนาะของผม
มันใกล้เกินเอา
มายืนฝั่งนี้ยืนยึดผิดผิด
มาจากอุดรเหรอ
เออถูกแล้ว
มาจากอุดรมาจากหนองจอก
ไม่ใช่เมื่อกี้ที่เธอยืนนะลูกเธอไปยืนอย่างเนี้ย ถึงแม้จะ
ไม่ให้ยืนข้างหน้าลูกค้า
ถึงแม้จะบังกล้องก็เถอะไม่ไม่ไม่ใช่ว่าบังกล้องแล้วผิดไม่ใช่
ไม่ให้ยืนหน้า
แต่เวลาแล้วเธอ เธอไปตัดผมลูกค้าจริงๆเนี่ยแล้วเธอไปยืนตำแหน่งตรงเนี้ยนะ
ค่ะ
ไม่ถูกต้องผิดนะ
ไม่ให้
ลูกค้าเขาต้องมีขาเวลานั่งจะมีขามีแขนแล้วเธอไปยืนอย่างเมื่อกี้เนี่ยผิดนะไม่ได้ต้องมายืนด้านนี้ นะต้องมายืนด้านหลังแบบนี้ ใช่ อ่ะเมื่อกี้เรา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 ถามความเป็นมาถามชื่อไปแล้วถามบ้านมาแล้ว อันนี้จริงๆแล้วบ้านอยู่ที่ไหนนะ
บ้านเกิดอยู่อุดร
อ่าเป็นสาวอุดรเนาะอันนี้ก็สาวมุกดาหารอันนี้ก็สาว
มุกดาหาร
อ่ามุกดาหารนครพนมเออมีมีภาคอีสานมารุ่นนี้
เออเป็นค่ะ
ที่เพิ่งจบไปนี่มาจากอเมริกา ก็
อะไร
เป็นเป็นเป็นสาวเชียงใหม่ เป็นคนเชียงใหม่ทั้งคู่เลยนะครับ
เจ้า
อ่าเป็นคนเหนือ ตอนนี้ทางนี้เนี่ยเพิ่งมาเรียนได้สองวันหรือสามวันเนี่ยเนาะวันแรกก็หัดจับกรรไกรแต่ยังไม่ผ่านนะเนี่ยแต่เก็บกรรไกรเริ่มได้แล้วแต่ว่าการควบคุมกรรไกรในการตัดแต่ละวิธีนั้นน่ะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ อ่าจริงๆเขาไปเรียนที่อื่นมาเนี่ย ดีนะไม่ใช่ไม่ดีดีแต่เขาเป็นคนที่ว่า อ่าเขาเรียกอะไรนะ น้ำไม่เต็มแก้วยังไม่พอต้องมาหาเรียนเพิ่มเติม อีกนะครับเพื่อให้มีความรู้ทางด้านการตัดผมทำผมให้มันแน่นให้เกิดความมั่นใจเอออยากอยากเก่งมากกว่านี้ไม่ใช่ว่าที่เก่าไม่ดีนะลูกดี
อยากเก่ง ดีดีใช่
แต่ว่าเราก็อยาก กอบโกยวิชาความรู้ให้แน่นเข้าไปอีกนะ จะได้เป็นช่างที่มาตรฐานหน่อยเป็นช่างที่มากความสามารถหน่อยเนาะ เออ แล้วนี้ทราบข่าวจากไหนเนี่ยที่มา
อ๋อ
เรียนวิชา professor ของอาจารย์นะ
พอพอเรียนพอพอเรียนแล้วก็เปิดดู YouTube เพราะว่าสนใจเรื่องทำผมอะค่ะแล้วก็เปิดไปเจอแล้วลองเปิดช่องอาจารย์ดู ช่องอาจารย์พิสิทธิ์อะค่ะ
อ๋อ อ๋อเหรอ
แล้วเราก็พอดูแล้วก็ต้องดูทุกวันเลยชอบอาจารย์สอนแล้วเข้าใจอะค่ะ
อ๋อเป็นยาเสพติดไปเลยใช่ไหม
หนูดูทุกวันเลยค่ะเปิดช่องอาจารย์อะ
อ๋อแคบแล้วมากว้างแคบ อย่าไปเครียดลูกคุยไปทำไปก็ได้เนี่ยแบ่งกว้างมาแคบสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมพูดง่ายๆสามเหลี่ยมนี่นะ เออนะโอ้พอดูแล้วติดเลยใช่ไหมเหมือนยาเสพติดเลย
แล้วก็อยากมาเรียนกับอาจารย์อยากเก่งเหมือนอาจารย์ประมาณเนี้ยค่ะ
เหรอ
ใช่แล้วคิดว่าถ้าได้เรียนกับอาจารย์ที่เก่งๆหนูก็จะเก่งได้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ก็ไม่แน่เสมอเสมอไปนะ
จะพยายามค่ะอาจารย์
ขึ้นอยู่กับตัวเราเองด้วยไม่ใช่อยู่ที่อาจารย์ทั้งหมด
ไม่ไม่แต่ถ้า
ห้าสิบห้าสิบ
แต่ถ้าไม่มีครูที่เก่งก็เก่งไม่ได้อยู่แล้วค่ะอาจารย์หนูคิดอย่างนี้แต่เรียนแล้วจะเก่งหรือไม่เก่งอ่ะแล้วแต่แต่ว่าถ้าไม่เจออาจารย์ที่เก่งแล้วคุณจะเก่งได้อ่ะมันเป็นไปไม่ได้ค่ะอาจารย์
อ่าก็เป็นเหตุผลที่ฟังขึ้น ใช่ใช่ ใช่มันก็ขึ้นอยู่กับผู้เรียนด้วยว่ามีความมุ่งมั่นตั้งใจขนาดไหนมีขยันฝึกซ้อมทำตามที่อาจารย์แนะนำให้ไปหรือเปล่านะ
ใช่ใช่
บางทีอาจารย์แนะนำให้ไปแล้วเราไม่ทำตามเราก็ไม่สามารถจะเรียนบรรลุได้
ค่ะ
มันก็เป็นเรื่องปกติเนาะ ทำไมจะให้บอก เรียนที่เนี่ยเป็นแน่นอนเป็นทุกคนเป็นเนี่ย
ใช่ ใช่
อาจารย์ไม่เคยบอกอย่างนี้หรอกบอกว่า ถ้าเรามีความตั้งใจนะมีใจรักมีความศรัทธาเนี่ยเราก็เรียนได้เกี่ยวกับวิชา ตัดซอยผมนะครับ แล้วเราเคยเคยโทรมาหาอาจารย์ไหมยากไหมติดต่อยากไหม
ไม่ยากค่ะโทรมาก็อาจารย์ก็รับสายเลย
โอ้แสดงว่าเธอโชคดีเนี่ยบางคน
โทรหาอาจารย์ทัศนัยก็รับสายเลยแล้วอาจารย์ก็อ่านไลน์ตลอดเลยค่ะอาจารย์
โชคดี โชคดีบางคนบอกโทรมาเจ็ดครั้งบางคนโทรมาสิบครั้งแล้วอาจารย์ไม่มีใครรับสาย
ไม่หนูโทรทุกครั้งติดทุกครั้ง
โอ้โชคดี
อาจารย์น่ารักมากอาจารย์ทัศนันก็น่ารักค่ะ อาจารย์แนะนำทุกอย่างเลยค่ะ
โอ้โชคดี โชคดีเนี่ยที่ว่าโทรมาก็ได้ <laughs> บางคนบอกไม่จริงเหรอโทรนะบอกอาจารย์หนูโทรมาเจ็ดแปดครั้งแล้วโทรมาสิบครั้งแล้วไม่มีคนรับสายเลยไม่รู้ว่าโทรช่วงกี่โมงก็ลืมถามเนาะติดต่อยากมากอ่า
ยากเบอร์เบอร์อาจารย์พัฒนานะคะอาจารย์หกหกหกสองใช่ป่ะคะ
สามสามหกสองนั่นเป็นเบอร์เก่าเลยตอนนี้นะใครโทรมาโทรมาที่เบอร์นี้ดีกว่าศูนย์ เก้า สอง สอง แปด สอง สี่ สี่ สอง หกนะ
อ่ะ
โทรเบอร์นี้ดีกว่า
เบอร์นี้หนูจำผิด
อ่าบางคนไปเอาเบอร์เก่าเพราะสมัยก่อนนะศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด สาม สาม หก สองเนี่ย
อาจารย์รับตลอดนะคะอาจารย์เบอร์เนี้ย
ทั้งหมดเนี่ยที่
เบอร์ที่อาจารย์บอก
ทั้งหมดมีอยู่สี่เบอร์ <laughs> เพราะฉะนั้นก็ ต้องขยันโทรหน่อยนะหรือว่าเอาไว้หลายเบอร์หน่อยนะครับ
แต่อาจารย์น่ารักมากแนะนำหมด
ถ้าอยากจะมาเรียน จริงๆนะลูกพอพอเราตัดตรงเนี้ยนะ เธอเธอผิดอ่ะตอนนี้มาดูใหม่มาดูใหม่เมื่อกี้มัวแต่สัมภาษณ์ เยอะไปหน่อยนึงคราวนี้อ่ะมามาดูเรื่อง อ่าการตัดซอยเป็นเรื่องเป็นราวแล้วตอนนี้จะทำให้ดูใหม่หนึ่งครั้งนะ หนึ่งการยืนสองการจับกรรไกรการหวีการจับกรรไกรตัดผมนะ มันมีส่วนสำคัญอย่างมากที่จะทำให้เราตัดผมออกมาได้สวยหรือไม่สวย แล้วก็เราจะ ทำงานได้ถนัดหรือหรือยากหรือจะลำบากแล้วก็บุคลิกภาพในการยืนตัด ดูดีหรือดูไม่ดีหรือว่าดูแล้วหน้าแอนหนังแอนนะครับหรือว่าโก้งโค้งนะ
ยังไม่ดี
อ่าดูเวลาตัดด้านซ้ายมือ ลูกชายร้องนะ ที่หลานชายร้องนะ เสร็จปุ๊บไม่ทำโทษเขานะทำโทษเขา เห็นไหมเคลียร์มา แล้วอาจารย์บอกแล้วไงว่าส่วนที่ตัดแล้วถ้าจะไม่ให้เกะกะ
โอเค
นะ เอาเหลือมาเป็น guideline ของของจุดที่สองกีบที่สองเนี่ยประมาณครึ่งเซนหรือหนึ่งเซนใช่ไหม ดึงผมกี่องศาดูให้ดียกผมสูงกี่องศา ต้องเข้าใจตรงนี้เลยนะว่า
ร้อยสาม
ดึงก็คือดึงนะฮะดึงไปด้านหน้าด้านหลัง ยกก็คือยกเนี่ย มันจะมีสองสองสองไอ้นี่นะประโยคนะ บางคนบอกว่าอาจารย์ ผมเจอคอมเมนต์
อยู่ใช่ไหมคะอาจารย์
อย่างที่เล่าให้ฟังอ่ะเจอคอมเมนต์เนี่ย เก้าสิบไม่ใช่เหรออืม คุณอ้างอิงถึงหลักอะไรล่ะเก้าสิบ นะ คุณอ้างอิงถึงหลักอะไรถ้าคุณศึกษาจริงคุณจะรู้เลยว่าที่คุณเข้าใจผิด มันต้องอย่างนี้นะ
จะต้องเห็นเกล็ด
ถ้าครึ่งวงกลมถูกต้องต้องเห็นเกณฑ์ให้ชัดเจนในการเรียนตัดผมที่ดีนะหรือแม้กระทั่งคุณเก่งแล้วก็เถอะคุณก็ต้องมีเกณฑ์ที่ถูกต้อง
ตัด
ไม่ใช่เป็นหลักหลักมั่วนะฮะ แล้วการแบ่ง layer มีด้วยกันสองแบบสามแบบที่อาจารย์สอนนะนะอันนี้คือแบบที่หนึ่งละ บวกกับไปตัดซอยไล่ผมทรงฐานของทรงบล็อกก็ยังได้เลยเห็นไหมการดึงอยู่ลูกร้อยสามห้านะ การยืนเห็นไหมการตัด กรรไกรการยืนเห็นไหมการดึงนะ มันจะดูดีลูกลูกบุคลิกภาพการเป็นช่างผมเราก็จะดูดี ถ้าเกิดเราเรียนสำเร็จต่อไปเราก็ได้ ราคาในการ ขายฝีมือขายขายด้านฝีมือเราก็ได้ราคาด้วยแล้วก็ดูดีด้วยเห็นไหม เสร็จเห็นไหม อ่าพอเสร็จปุ๊บนะ แบ่งหวีขอเกี่ยวหวีเกี่ยวเอาผมที่ตัดไปแล้วเมื่อกี้เนี่ยเอามาอีกประมาณครึ่งเซน ใช่ไหม เพื่อที่จะมาเป็นไกด์ไลน์หรือเกณฑ์ของการตัดส่วนต่อไป เหมือนเดิมนะ นะเหมือนเดิมลูกแคบแล้วมากว้าง แล้วการยืนที่ถูกต้องเนี่ยลูกต้องไปยืนด้านหลังแบบเนี้ยมองเห็นเกณฑ์วัดได้ง่ายกว่ายืนด้านหน้าด้วยซ้ำไปยืนแบบนี้หาเกณฑ์เจอไหมลูก หาเกณฑ์เจอไหม ไม่ต้องไม่ต้องตอบก็ได้ลูกตอบเองเลยมันยังก็ไม่เจอเพราะเราไม่ได้ตัดจากข้างหลังมา
ใช่
เราตัดจากข้างหน้ามาเพราะฉะนั้นจะหาเกณฑ์ได้ไหม มันต้องมาจากด้านหน้านี่ไง ไปยืนข้างหลังจะเห็นได้ยังไงลูก ใช่ป่ะเนี่ยนะ ตัดถ้าเกิดเราล็อกองศาได้เราถึงจะหย่อนได้ลูกถ้าล็อกจริงๆแล้วไม่ควรหย่อนหรอกลูก เราบอกแล้วไงว่าทำไงลูก
อ๋ออ่ะเออถ้างั้นใช้ท่านี้ช่วยได้ดีกว่าอ่ะ
กี่วิธีเห็นไหมลูกเห็นไหมกี่วิธีเห็นไหม อืมลืมยังวันต้น
แต่ถ้าเจาะต้องเอานิ้วลองบนนิ้วนี้ค่ะ
ไม่ถ้าถ้าเจาะเนี่ยลูกอย่างนี้ได้เลย เอาอย่างนี้เลยก็ได้ลูกอย่างนี้เลยก็ได้นะเก็บมันแกอย่างนี้เลย เห็นไหมเก็บยังสามารถที่จะกลับหวีได้อีกเห็นไหมกลับด้านที่เป็นขอเกี่ยวได้อีกเพื่อเอามาเป็นเกณฑ์ในการตัดส่วนต่อไปกันไงนะ ไม่เกะกะเห็นไหมลูกปุ๊บเห็นไหมลูกค้าก็ไม่เกะกะเห็นไหม อ่ามาเลื่อนมาปุ๊บเนี่ยเราก็มีจุด ต่อไป ถ้าเกิดมันกว้างเกินพอมาถึงด้านหลังท้ายทอยตรงเนี้ยผมมันกว้างเกินใช่ไหมทีละครึ่ง จำได้บ่ เจ้าจำได้บ่ เห็นไหมพอเสร็จปุ๊บเหลือตรงนี้มาด้วย
เอาเป็นเกม
อ่าเห็นไหมลูกมันง่ายลูกแค่นี้มันมันทำงานเรียบร้อยไหมลูกเห็นไหม ไม่เกะกะถูกต้องไหม ถูกต้องไหม เอออาจารย์เลยชักจะเพี้ยนกันนะเดี๋ยวจะว่าจะว่าจะหัดว่าลาว ว่าอีสาน
อ๋ออันนี้หล่นก็เป็นไรเอาเอาดึงให้หนึ่งสอง
ไม่เป็นไรเห็นไหม แล้วเสร็จปุ๊บก็เขี่ยมาลูกเป็นแกนลายจนมาถึงตรงกลาง จบปุ๊บตรงนี้ค่อยเอาไป ค่อยเอาตรงกลางมารวมกันเช็ค เนี่ยเขาเรียกว่าการสอนแบบกีบส้มแบบ Long layer
เออแล้ว
หัวที่ให้เธอฝึกไง
แบบนี้ไหมให้ตัดติดแล้วลองจับดูได้ไหมคะอาจารย์
อืม
อ่ะตัดติดแล้วจับดูว่ามันจะได้ไหม
ได้เพียงแต่เพียงแต่ว่าถ้าเราไม่เคยทำมาก่อนเนี่ย
การ ไหม
ตอนนี้เราจะจับจะรวบเนี่ยมันจะยาก
อืม
มันจะยากมันจะหลุดมันจะอะไรเนี่ย
ใช่ต้องให้ตึงใช่ไหมคะอาจารย์
เราต้องหวีบ่อยๆหัดจับหัดหวีหัดจับหัดหวีวันละนิดวันละหน่อย
อืม ค่ะ
จับบ่อยๆจับหนึ่งสองสามเป็นสิบเป็นร้อยนั่นแหละ
อืม
ถึงจำนวนครั้งมากครั้งเข้าเธอก็จะจับได้ง่ายองศาได้เป๊ะ ใหม่ๆเธอไปจับโหยังไงมันก็ไม่ได้หรอกมันมันต้องค่อยๆอ่ะเมื่อเราไปหัดขับรถอยู่แล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บไม่ได้เราต้องค่อยๆอย่างเงี้ย เราก็ต้องหวีอย่างที่บอกว่าเวลาอยู่บ้านถ้าว่างขอสักวันละสิบยี่สิบสามสิบนาทีมาจับเอามาหวีผมเอามาตัดเอามาทบทวนกรรไกร วันนิ้ววางยังไงนิ้วไหนกระดิกนิ้วไหนไม่กระดิกอะไรยังไงเงี้ย มันถึงจะทำได้นานๆจับทีมือก็แข็ง อย่างเงี้ย อย่าหายไปอีกนะ อาจารย์เหนื่อยสอนนะ
อ๋อมันไม่ต่อเนื่อง
มันไม่ต่อเนื่องพอไม่พอไม่ต่อเนื่องปุ๊บนะ เราก็ต้องเสียเวลามาเรียนใหม่ เข้าใจป่ะทุกเรื่องอ่ะคือเราต้องต้องใช้เวลาต้องใจเย็น ต้องขยันหวีขยันจับขยันทำอ่ะเราถึงจะทำได้ ถึงจะสำเร็จได้ ดูอย่างเดียวไม่ทำก็ไม่ได้ก็เหมือนที่บอกว่า เรียนเมืองนอกปีไม่ได้ปฏิบัตินะได้แต่ทฤษฎีแต่เขารู้หมดตั้งแต่สรีระร่างกายเขาเรียนแต่อะตอมีขึ้นมาผมเกิดขึ้นได้ยังไงขน
จริงมันต้องตัด
อ่าผมขนแล้วแตกออกมาเป็นไงสาเหตุผมร่วงมาจากอะไรอ่ารังแคเกิดจากอะไรใช่พวกพวกที่เรียนจริงๆเขาต้องเรียน ผู้หญิงผู้ชายสังเกตยังไงความแตกต่างที่จะดูรู้ว่าคนไหนผู้หญิงคนไหนผู้ชาย
อืม
อาจารย์ก็รู้เออผู้ชายผู้หญิงนี่ต่างกันไหมต่างตรงนี้
ใช่
เชิงกรานตรงนี้สะโพกนี้ใช่ไหม
ค่ะ
กระดูกเนี้ยเออแล้วขนชนิดหนึ่งแล้วแต่ว่าเป็นผมเป็นขนเป็นอะไรต่ออะไรเนี่ยในร่างกายอ่ะเออ ที่ถูกต้อง นะเราจะต้องมายืนอย่างนี้ลูกแล้วเอาทีละครึ่งก็ได้ลูก จะถูกต้อง ย้ำเลยนะอย่าไปเอาแบบเมื่อกี้นะถ้าถ้าเราอยากเป็นช่างซอยผมที่ เก่งมาซอยมาสวยนะลูกซอยผมสวยนะลูกนะต้องยืนแบบนี้ลูกมองเห็นชัดเลย ไม่ผิดพลาดเลยเป๊ะเป๊ะเลยเห็นไหม ต้องยืนอย่างนี้จำเอาไว้ แล้วหงายหงายกันหงายมือขึ้นตัดอย่างนี้อย่าไปยืนตัดคว่ำไม่เอาหงายขึ้นเอออย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาทบทวนการจับกรรไกรใหม่ พอเสร็จปุ๊บเอานี้ขึ้นไปลูกติดคลิปไว้เลยไอ้ตัวก็ได้ลูก
แล้วก็มาแบบนี้
อืมเห็นไหมมันจะง่ายลูกเห็นไหม
ปื๊ดปื๊ดใช่ไหมคะอาจารย์
แต่ต้องมายืนอย่างนี้
จึ๊บจึ๊บจึ๊บ
แค่จับไดนั่นน่ะนั่นน่ะคือคือเนี่ย เอายอดชิดจริงๆเนี่ยจับไดมือขวาแล้วก็มาจับอย่างนั้นน่ะไอ้นั่นมันเหมาะการจับไดตรง เพราะฟาร่าตอนดัดมันต้องต้องจับที่ด้าน
นี่นะคะ สีจะชนะคืออาจารย์คะ
มันต้องจับที่ด้าน ถ้าไดฟาร่านะ
ด้านอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เออถ้าเป็นไดตรงไม่ว่าแต่ถ้าเป็น
ไป
ไดไดย้ำปลายฟาร่าจะต้องจับเออต้องจับอย่างนี้ นะ
ใช่ไหมคะ
ใช่อ่าลองทำไปก่อนลูกอ้าว อาจารย์กำลังสอนทรงอะไรครับ
ปาล่าค่ะ
ทรงทรงนี้สามารถที่จะเซตออกมาเป็นทรงฟาร่าได้ถ้าสอนวิธีนี้นะ สามารถที่จะไดลงได้แล้วทำตรงนี้เกิดทุยเป็นทรงเคยได้ยินในสมัยก่อนที่เขาบอกทรงอะไรปีปีกระหล่ำปีแล้วทรงหัวหอกทรงอะไรนะ เคยได้ยินไหมตอนนั้นยังไม่ได้เข้าวงการผมเลยไม่รู้เนาะ
ไม่ไม่ ค่ะ
สามารถแยกได้สองสามแบบโดยการใช้หลักการตัดแบบเดียวกันเนี่ยลูกมันมาแตกต่างตรงไหนไดลงไดขึ้นไดแบบไหนเท่านั้นเองไดตรงลูกเข้าใจแล้วแล้วก็ไปดัดดัดแล้วแบบไม่ต้องไดนะครับดัดดิจิตอลก็ได้ดัดสปาเพลิงก็ได้ดัดเย็นธรรมดาก็ได้แล้วก็ปล่อยทรงผมมดลอนก็จะออกมาสวยมันจะไม่เกิดเหลี่ยมนั่นเองถ้าเกิดว่าเราซอยไล่ผมส่วนบนออกไปถ้าเราไม่ซอยไล่ผมส่วนบนออกเนี่ยเวลาเราจะไดก็ยากจะดัดแล้วปล่อยมันก็เกิดเหลี่ยมไม่สวยเข้าใจไหมอ่าในขณะเดียวกันเราตัดฐานมดตัดตัว วี เสร็จแล้วถ้าเราไม่ตัดฐานมดตัดฐานตัว วี เราใช้ฐานแนวนอนเป็นแนวบล็อกแล้วมาบวกการซอยไล่แบบกลีบส้มแบบนี้ ใช้ได้ไหมแบบของเราเนี่ยบล็อกตรงๆเนี่ย
ได้
ก็กลายมาเป็นบ๊อบ layer บ๊อบซอยไล่ปลายนะครับเหมือนคล้ายๆทรงสมัยก่อนที่คิดกันทรงพลอยเฌอมาลย์เนี่ยคล้ายๆแบบประมาณนี้พวก อะไรนะคิดหอวงหอวังอะไรเห็นไหมลูกแล้วก็มาไดเป็น volume มาดัดเป็น volume อย่างนี้ครับก็เลยกลายมาเป็น บางคนก็บอกว่าทรง volume เนี่ยทรงบ๊อบ ซอยไล่เนี่ยบ๊อบ layer เนี่ยนะครับจริงๆแล้วมันก็เหมือนเป็นวัฏจักรสามารถเอาไปบวกกับฐานของแบบทรงแนวนอนบ๊อบแนวตัว V ได้ตัว U ได้นะครับการซอยผมหลัก layer แบบนี้แล้วเดี๋ยวพอสอนตรง การซอยแบบกลีบส้ม วิธีการแบ่งผมซอยไล่กลีบส้มแบบที่หนึ่งเสร็จแล้วก็จะไปสอนแบบที่สองก็คือสามแถวหลักสามแถว นะครับจริงๆมันมีทั้งหมดสามวิธีการแบ่งด้วยกันเอาละนี่เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
เข้าใจไหม
อาจารย์สอนละเอียดมาก ไม่เข้าใจอาจารย์ก็
นี่พูดพูดจากใจจริงนะลูก
ใช่อาจารย์ ถามแล้วถามอีกอาจารย์ก็ยินดีตอบตลอดอาจารย์น่ารักมากดูแลตลอดเวลาเลยค่ะซ้ำแล้วซ้ำอีกถ้าไม่เข้าใจค่ะอาจารย์ดูแลใกล้ชิด
อ่าจริงๆการเรียนวิชาตัดผมต้องอย่างนั้นแหละไม่มีใครหรอกที่ว่าทีเดียวแล้วจำได้หมดเลยมันก็ต้องมีหลงลืมบ้างเนาะเพราะฉะนั้นเหตุผลหนึ่งที่ผมพยายามสอนซ้ำสองสามรอบต่อหนึ่งแบบเหตุผลของผมก็คือผมอยากให้นักเรียนจดจำได้แม่นยำนะครับและทำได้ อ่าอย่างถูกต้องนะครับเราอย่าไปคิดว่าเสียเวลานะ ไม่ใช่ว่า แบบบางคนนะสอนทีเดียวก็ข้ามทรงข้ามทรงจบจบ
จะได้จำได้ใช่ไหมคะมันก็จำไม่ได้
แล้วแถมอ่าแถมพอจำได้ปุ๊บ ตัดธรรมดาก่อนตัดด้วยวิธีการตัดธรรมดาพอเสร็จปุ๊บ อาจารย์ที่ไปสอนชั้นสูงให้ตอนท้ายที่ใดใดเป็นรูปทรงเสร็จ เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มาใส่ texture เทคนิคชั้นสูงเข้าไป อีกครั้งหนึ่งเข้าใจไหม แต่ก่อนจะไปชั้นสูงเราต้องมาจากพื้นฐาน basic ก่อน นะครับโอเคมีอะไรจะฝากเพื่อนๆในช่อง YouTube ไหม
มาเรียนกับอาจารย์พิสิทธิ์เลยนะคะอาจารย์สอนดีมากใส่ใจทุกรายละเอียดค่ะ ก็ดูแลดีอาจารย์คุมเข้มตลอดเวลาเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
เออจนจนน่าเบื่อเลย
<laughs> ไม่ไม่อาจารย์ อาจารย์คุยสนุกมากเลยค่ะคุยทั้งวันเลย <laughs> หมายถึงนักเรียนนะคะ
ยิ่งหน้าไม่หล่อด้วย ยิ่งหน้าไม่หล่อด้วยนะ
อ่าไม่อาจารย์เท่อาจารย์เท่
อ่ะเดี๋ยวคนบอกว่าเอ๊ะทำไมใส่หมวกตลอดเดี๋ยวเพิ่งบวชเพิ่งสึกมา ตอนแรกอ่าไว้ผมยาวรัดผมมายี่สิบปีแล้วจนหัวจะล้านหมดที่ไม่ล้านมากเพราะว่าฉีด hair tonic นะครับ hair tonic ของของผมเองเร็วๆนี้จะออกแล้วนะครับอาทิตย์เน้น มีสมาชิกที่เคยใช้เรียกร้องหา กันเยอะมากเลยแล้วก็เซรั่มนะครับแล้วก็เซรั่มเร็วๆนี้นะครับคอยติดตามนะครับ
โอ้ยเป็นตะ
ไม่ต้องเครียดเราทำสบายสบาย
ถูกแล้วใช่ไหมอาจารย์
อ่าถูกแล้วถูกแล้วนั่นแหละ ทำสบายสบายแล้วอืม กรรไกรยังจับไม่ค่อยสวย นิ้วมือยังจับไม่ค่อยสวยแล้ว พยายามดึงไกลสวยๆจริงๆไม่ควร
แต่เราเอาลงมาอย่างนี้ได้ใช่ไหมคะอาจารย์
ไม่ควรอ่า
ไม่หยิงอย่างนี้เลย แต่ถ้าเขายาวๆเราทำได้ใช่ไหมคะ
เพราะอย่างนั้นบางที ได้แต่ต้องล็อกองศาให้ดีล็อกผมให้ตึงองศาให้ได้ก่อนแล้วค่อยหย่อน แต่จริงๆเราไม่ควร